เรื่องนี้ค่ะรู้แล้วต้องจึ้งไปเลยนะคะ กับยอดสตรีมบน YouTube ที่ประเทศไทยและก็พม่าค่ะ ที่มีต่อวง blackpink นะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ YouTube มีการเปิดเผยนะคะ ถึงยอดสตรีมของศิลปินทั้งโลกสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ก็ปรากฏว่านะคะ blackpink ค่ะ เป็นกลุ่มศิลปินหญิงที่อยู่ในอันดับที่ แปด ของ YouTube นะคะ โดยมียอดสตรีมค่ะ รวมเกือบนะ แปดจุดหก พันล้านครั้งค่ะแม่เจ้าเยอะมากจริงๆนะคะ และถือว่าเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ ในบรรดาศิลปิน K-pop ฝ่ายหญิงอีกด้วยค่ะ และประเทศเหล่านี้นะคะ คือประเทศที่มียอดสตรีมให้กับสาวๆ blackpink มากที่สุดค่ะ แบบว่า blackpink ค่ะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่หนึ่งในประเทศของเขากันเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือค่ะ ประเทศไทยนะคะ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ฮ่องกงนะคะ คาซัคสถานค่ะ มองโกเลีย พม่า และก็สิงคโปร์ค่ะ blackpink คืออันดับที่หนึ่งนะคะ ของประเทศของพวกเขาค่ะ ที่เทใจสตรีมให้เยอะสุดกันเลยทีเดียวนะคะ และมีใครเนี่ยประหลาดใจเหมือนแอดไหมนะ เพราะว่าขนาดว่าประเทศพม่านะคะ เราก็ทราบๆกันดีนะ ว่าประเทศของเขาเนี่ยไม่ค่อยสงบเลยนะคะ กับเรื่องที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็มียอดสตรีมนะคะ ก็ไม่ลดเลยนะคะ blackpink ค่ะ เป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศของเขานะคะ ที่มียอดสตรีมสูงที่สุดค่ะ กว่า หกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านสตรีมกันเลยทีเดียวนะคะ พม่าเนี่ยต้องมี Blink เยอะมากแน่ๆเลยค่ะและพวกเขาค่ะก็เทใจให้กับน้องลิซ่า blackpink ด้วยนะคะ เพราะว่าก็สตรีมค่ะให้กับลิซ่าเยอะนะ จนติดอยู่ใน Top สิบ นะคะ อยู่ในอันดับที่ สิบ นั่นเองค่ะ ปังปุริเย่ไปเลยนะคะ พม่าค่ะมีความเป็น Blink เนี่ยสูงมากจริงๆนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะ อ่ะ แอดก็อัปเดตนะยอดสตรีมนะคะของ YouTube มาฝากค่ะ และก็อยากจะบอกว่าค่ะ blackpink ค่ะต้องรีบเข้าอินเดียแล้วล่ะค่ะ ถ้าเข้าได้เนี่ยจะได้ยอดสตรีมนะคะบน YouTube อีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าอันดับหนึ่งยอดสตรีมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านสตรีมเนี่ยเป็นของนักร้องสาวชาวอินเดียนะคะ นั่นก็คือคุณอัคคาจักนิกนะคะ รวมไปถึงอันดับที่สามก็ด้วยค่ะ ก็เป็นชาวอินเดียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อินเดียค่ะจึงเป็นประเทศที่น่าเจาะเข้าไปมากๆนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะ หรือคุณผู้ชมนะคิดว่ายังไงนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะอ่ะ แอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า